สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาไต่ rank กับเลอีกแล้วนะคะ มา เรามาไต่ rank กันดีกว่านะคะ <laughs> คลิปที่แล้วมาคือแบบโอ้โห แย่มากทุกคน ตายเร็วสุดๆ เดี๋ยวเราจะพยายามไม่หิวนะคะ เพราะเรากินอิ่มแล้ว <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจให้เลด้วยนะคะ อุ๊ยเขาไม่ยิงตรงนั้น เราจะพยายามไม่หิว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  ถึงแม้ว่าเราจะอยากยิงแค่ไหนก็ตาม <gasps> อุ๊ย คือคนว่าจะไม่หิวแล้วนะ อุ๊ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต่ออีกเกมหนึ่งนะคะ EP นี้ โอ้โห ลดแน่เลย โอเค ไม่ลดไม่บวก แต่ต่ออีกเกมหนึ่งค่ะ มาค่ะ เกมที่แล้วก็ <laughs> ขนาดไม่ได้หิวนะ แต่โดนมันลงมาพอดีทุกคน โอ้ย ดีนะไม่ลดไม่บวก ตกใจคนไปซะหมดเลยฉัน ค่อยๆเดิน ชึบ ช่วงนี้ก็เก็บของไปก่อนนะคะ ชึบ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  เจอกระเป๋า อุ๊ย แบบนี้ก็ได้โห โอ้ ทุกคน โอ้ my god โดนรถ โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แพ้ทั้ง2เกมแล้วก็อนาจใจมากๆ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย